ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรถอีกหนึ่งรุ่นที่พี่ต่ายจะปล่อยในวันนี้นะครับ อันนี้ก็ จำชื่อลูกค้าได้ละ จะเป็น FC จากอำเภอเมืองนะครับ น้องธงชัยเสาทองนั่นเองนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่า รุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆเลยทีเดียว ก็เรียกกันว่าปล่อยกันแทบทุกวันนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ เดี๋ยวพี่ต่ายเฉลยให้ก่อนละกัน ของเขานะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA นั่นเอง รุ่นนี้นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 5 สีด้วยกัน ดำ บรอนซ์เงิน เทา ส้มนะครับ อันนี้ก็คือ ราคาเดียวกันคือ 730,000 บาท แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวนะครับเขาจะเป็นขาวไซบีเรียน อันนี้ราคาจะอยู่ 723,000 บาทนั่นเอง แต่ถ้านะครับมีใครช่างสังเกตนะ ก็เฮ้ยไอราคาเจ้าตัว LDA มันไปชนกับเจ้าตัว Speed นะ ทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเลยราคาชนกันเลยนะครับ อันนี้ก็บางคนช่างใจเฮ้ยราคาเท่ากันแต่ได้ตัวสูงเอ้ยมันดูบึกบึนดูลุยได้กว่าอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่อีกตัวหนึ่งเฮ้ยมันมีชุดแต่งสปอร์ตมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับทีนี้เรามาดูการออกแบบด้านหน้ากันบ้างนะครับ เจ้าตัว LDA นะครับก็ต้องบอกว่าหรูหราสมชื่อมากๆนั่นเองมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็น Isuzu Vision by LED ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับจะถูกแยกออกมาไว้ต่างหากอยู่ด้านล่างนะครับทำให้เราสังเกตได้อย่างชัดเจนเวลาที่เจ้าไฟเลี้ยวทำงาน ไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ เขาจะเป็นหลอดไฮโดรเจน แต่ว่านะครับแสงสว่างมันสูงมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นสปอตไลท์เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปิดใช้งานต้องจำเป็นจริงๆ อย่าเปิดเล่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนร่วมทางเขาจะรำคาญเอานั่นเอง สีบลอนด์นะครับคนที่ชอบสีบลอนด์เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ ขยันมากๆนะครับระบบความปลอดภัยที่ให้มาในรถรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยด้วยราคา 730,000 มาเลยนะครับระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับไม่รวมกับพวกเฮ้ยโครงสร้างนะที่ทำด้วยเหล็กเหนียวพิเศษดูดซับแรงกระแทกได้ดีเชสซีขนาดใหญ่นะครับอันนั้นก็เพิ่มเข้ามาว่าเบรกนะครับจานเบรกก็มีขนาดใหญ่ทำให้เราหยุดรถได้อย่างมั่นใจนั่นเองนะครับการออกแบบด้านข้างก็ต้องบอกว่าหล่อกันมากๆเลยทีเดียวนะครับได้สัดได้ส่วนได้รูปได้โค้งได้ทุกอย่างเลยนะครับที่เป็นรถอีซูซุนะครับก็ต้องบอกว่าสวยจริงๆ เฉียเข้าไปบันไดข้างนะครับถูกติดตั้งมาจากโรงงานสวยงามนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงเหยียบขึ้นเหยียบลงได้เลยนะครับล้อพร้อมกับล้อแม็กขนาด 17 นิ้วสีบลอนด์นั่นเอง อันนี้เป็นแม็กแท้ๆของ Isuzu เลยนะมีโลโก้ของ Isuzu ให้นะครับตัวนี้ ก็นะครับ ยางที่ให้มาก็จะเป็น 255 65 18 ใน 17 นะครับ 255 65 17 นะ ครับก็จะเป็นยางบริสโตนนั่นเอง สวยมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นของน้องธงชัยเสาทองขอแสดงความยินดีด้วยรวยๆเฮงๆนะครับแล้วก็กระจกของเขาก็จะเป็นสี two-tone สี ด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างก็จะเป็นสีดำนั่นเองแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ LED มีมาให้เจ้ากระจกนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่กระจกที่ปัดน้ำฝนนะครับก็ต้องบอกว่าเราสามารถยกได้เลยนะครับ เสาอากาศก็หรูๆแบบนี้เลยทีเดียว ก็ต้องบอกว่ารับเสาอากาศรับสัญญาณได้ชัดเจน เห็นไหมคันแรกมันจะพูดดีพอคันที่2มันจะเริ่มหลุดละ <laughs> เพราะฉะนั้นน่าจะถ่ายได้ไม่เกินวันละ2คลิปคลิปที่เป็นจริงเป็นจังนะ <laughs> ส่วนคลิปอะไรที่ปัญญาอ่อนน่าจะถ่ายได้เรื่อยๆอะไรที่ไม่ต้องพูดนะครับทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายบางคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่ต่ายมันมีแหนบกี่ตัวมันมีแหนบกี่ตัวเดี๋ยวเราไปก้มดูกันตัวนี้นะครับแหนบนะครับของเจ้าตัวยกสูงก็จะมีอยู่1 2 3นะครับยกสูงนะมี3แผ่นก็สังเกตดูแผ่นด้านบนจะยาวมากๆนะครับอันนี้ก็เรื่องของการให้ความนุ่มนวลนั่นเองเวลาที่เราวิ่งรถเปล่านะครับด้านท้ายนะครับเกรด LDA ขึ้นไปไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ LED เห็นได้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนกันชนท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ built-in นั่นเองออกแบบให้เข้ากับตัวรถนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับในรุ่น LDA ขึ้นไประบบความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างที่พี่ต่ายชอบมากๆก็คือนะครับเจ้าตัวกล้องมองหลังมาพร้อมกับมือจับแบบโครเมียมนะครับหรูมากๆเลยทีเดียวเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังเขาก็จะส่งสัญญาณภาพเฮ้ยหัวล้านมันถ่ายวิดีโออยู่ด้านหลังอย่าถอยไปเหยียบมันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คนขับต้องดูด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเจ้าตัวนี้อาจจะเป็นรถที่นะครับหลายๆคนใฝ่ฝันเลยก็ได้นะครับโดยเฉพาะคนที่อยากมีรถคันแรกเป็นของตัวเองนะก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่เราสามารถหาซื้อหาจับจองมาใช้กันได้แบบราคาไม่แรงและก็ดาวไม่แพงด้วย37,000 บาทก็ดาวได้แล้วตัวเนี้ยครับ ค่างวดพี่ต่ายลืมเดี๋ยวพี่ต่ายดูให้แล้วกัน อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับว่าเฮ้ยไอ้เจ้าตัว LDA ห้องโดยสารเขาเป็นยังไงกันนะเผื่อใครที่ยังไม่เคยดูเพิ่งเคยเข้ามาติดตามนะครับแต่ว่าตอนนี้คนติดตามพี่ต่ายก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆก็ขอบคุณมากๆนะครับเฮ้ยบางคนมีอยู่บางนอกนะครับให้ญาติเข้ามาติดตามก็ให้ญาติเข้ามาจองรถอะไรอย่างเงี้ยบางทีเจอเราก็ทำหน้างงอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคิดว่ารู้จักกันที่ไหนได้ช็อปออนไลน์เหรออะไรอย่างเงี้ยการที่นะครับจะมีการที่เรา ช็อปออนไลน์นะครับมันก็เหมือนกับเรามาที่โชว์รูมนี่แหละ นะครับก็เป็นการรู้จักครั้งแรกคือเราก็ต้องมีการตอบลูกค้าตอบจนสนิทสนมนะครับจนลูกค้าไว้วางใจเขาถึงจะมาซื้อกับเรานะครับเหมือนการเจอกันครั้งแรกเหมือนการไปโชว์รูมนั่นแหละแต่มันประหยัดเวลากว่า <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำหน้าแบบ <laughs> นะ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกัน ครับทีนี้นะครับเรามาดูภายในห้องโดยสารก็ต้องบอกว่าโอ้โห เฮ้ยถึงมันเป็นแคปแต่มันไม่แคบนะ มันกว้างมากๆนะครับโดยเฉพาะเจ้าบานแคปด้านหลังเนี่ยนะครับประตูแคปเนี่ยเขาออกแบบให้เปิดได้สูงสุดถึง 90 องศานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันเปิดได้ 90 องศา มันก็กว้างมากๆเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราขึ้นลงไอ้ตรงช่องแคปเนี่ยได้สะดวกสบายเขาเรียกว่าเจ้าตัว Space Cab นะครับได้อย่างสะดวกสบายหรือจะเอาสัมภาระนะครับในการเข้าไปวางก็ทำได้อย่างง่ายๆเช่นเดียวกันเบาะแคปนะครับมีการติดตั้งมาให้ประตูแคปเขาก็จะมีมือจับเนาะให้เราปิดแล้วก็ ช่องวางแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าหรูมากๆหรูมากๆสมชื่อ Luxury นะครับนี่ก็จะมีการบุนุ่มด้วยผ้ามาให้นะครับตัวนี้แล้วก็เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับข้อดีของการใช้เบาะผ้าเนี่ย มันไม่ร้อนเวลาที่เราจอดรถตากแดดนะครับโดยเฉพาะ น้องๆสุภาพสตรีนะครับที่ชอบใส่ขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยระวังนะถ้าไม่ใช่เบาะผ้าดาดตูดนะ <laughs> นั่งปุ๊บสะดุ้งเลยลงรถจากรถนี่ขาแดงเลย <laughs> นะครับแต่เบาะผ้าตัวนี้ตัดปัญหาไปการทำความสะอาดก็ง่ายๆมากนะครับก็ใช้พวกเครื่องดูดฝุ่นอะไรดูดนั่นแหละซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ที่เรามีติดบ้านกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับใช้เก่าๆไปให้มันเก่าแล้วนะถ้าปี6ปีเฮ้ยมันหุ้มเราก็ไปหุ้มหนังได้พวกเนี้ย ร้านมีให้ทำเยอะแยะไปนะครับแล้วก็ ภายในนะครับบริเวณแผงคอนโซลของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับไม่มีบุนุ่มมาให้แต่ว่าก็หรูเช่นเดียวกันนะครับตัวแผงแอร์ตัวนี้ก็ไม่ใช่แผงแอร์ช่องแอร์นะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองนี่มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ หน้าจอก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้วบางคนสงสัยว่าเฮ้ยไอตัวหน้าจอเนี่ย มันเท่ากับตัว 9 นิ้วเลยเนี่ยใช่แต่ว่าการแสดงผลมันไม่เท่ากันนะครับแอร์ก็โอ้โหออกแบบให้มีการใช้งานได้ง่ายๆมีแค่ 3 ปุ่มเองนะครับเปิดพัดลมน้ำยาปรับทิศทางนะครับโอ้ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนแล้วก็ ตัวเกียร์นะครับก็ต้องเป็นเกียร์มันเป็นเกียร์ธรรมดามีให้เลือกเฉพาะเกียร์ธรรมดานะไม่มีออโต้นะ ถ้าเป็นตัว Z ถึงจะมีเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดให้อัตราทดที่โอ้โหต่อเนื่องมากๆนะครับถ้าใครที่ชอบขับเกียร์ธรรมดาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนไอ้ตัวนี้นะครับกุญแจก็จะเป็นรีโมทนะไม่มีสัญญาณกันขโมยมาให้นะครับแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้นั่นเองทีนี้เราไปดูเครื่องยนต์กันบ้างเพราะเสียงพี่ต่ายจะหมดแล้วไปไปไป นี่เครื่องยนต์นะครับก็ต้องโอ้ถ่ายจนเครื่องร้อนเลยเนี่ย <laughs> ครับทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีเครื่องอื่นให้เลือกนะอันนี้ fix มาเลยเป็นเครื่องขนาด 1.9 นั่นเองก็ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องที่ อยู่ใน generation ที่ 2 แล้วไอ้เครื่อง 1.9 ตัวนี้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจได้เลยเรื่องความแข็งแรงทนทานประหยัดน้ำมันนะครับตามแบบฉบับของ Isuzu อย่างแน่นอนเรื่องเครื่องยนต์ดีเซลไว้ใจรถ Isuzu นะครับตั้งแต่รถปิกอัพยันรถบรรทุกเลยทีเดียวเจ้าแห่งเครื่องยนต์ดีเซลนี่ <laughs> ครับโดยขนาดเครื่องนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดถึง 150 แรงม้าไม่แปลกใจเลยเฮ้ยทำไมเครื่อง 1,900 แรงม้ามันเยอะดูเทอร์โบนะครับบัลเลอร์บาล่าเลยทีเดียวก็ต้องบอกว่าเหยียบเปิดฟีดฟีดมาแน่นอนนะครับมา 150 ตัวแล้วก็ในส่วนของแรงบิดนะครับจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรแล้วก็รอบเครื่องยนต์เขาเรียกว่ากว้างมากๆเลยทีเดียวเราใช้รอบตั้งแต่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบก็ได้เต็มๆแล้วนะครับ 350 นิวตันเมตรโอ้โห มีการรับประกันเครื่องยนต์นะ จะอยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปีแต่เราอย่าลืมนำรถเข้าศูนย์เด้อ6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนั่นเองอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนจะไปนะครับหัวร้านขออนุญาตฝากช่องละกันสำหรับใครนะครับที่อยากดูคลิปวิดีโอนะครับหรือว่าชีวิตอันปัญญาอ่อนของพี่ต่ายนะครับก็สามารถติดตามได้ทางต่ายขายไม่ใช่ต่ายขายสวยนะมันเพจ <laughs> ทางช่องอีซูซุบายต่ายนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยาก ชมรูปรถนะครับอะไรเงี้ยหรือสอบถามพวกแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆนะครับพร้อมตอบสนองเสมอครับก็สามารถติดตามได้ทาง ต่ายขายอีซูซุที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองมีอะไรก็สามารถทักทายกันได้ถึงจะไม่ได้ออกรถซื้อรถก็ไม่ตายแล้วมีอะไรก็มาคุยแลกเปลี่ยนกันไปนะครับ โอเคแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวปล่อยรถแล้วกันเพราะว่า 2:30 แล้วเจ้าคันสีดำเมื่อกี้จะรับ 2:30 นะโอเคก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ